สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง JAIJAI หนึ่งสองห้า นะครับ และวันนี้คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อย หลังจากดราม่า Ancient พัดตอนนี้มันมาเป็นระบบ Awake แทน บอกเลยว่าโคตรเท่ ซึ่งรอบเนี้ยผมจะมาสุ่มกัน ดูซิว่าจะได้เร็วแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยน่าจะเร็วนะ เพราะว่ารอบที่แล้วได้ Mythic File แบบการันตี ไปดูได้ในคลิป short ที่ผมลงไว้นะครับ แบบได้การันตี สองร้อยห้าสิบ เลย และหลังจากนั้นอีก สิบ โลดันได้ Mythic File อีกตัว มาดูกันรอบนี้จะดวงดีจะดวงเกลือ แต่เขาบอกว่ามันจะแจกเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ามีแจกเศษดาร์กช็อกโก้ร่างธรรมดาอยู่ แล้วก็แจกที่สุ่ม เยอะอยู่นะ น่าจะแจกเพราะว่าโดนดราม่าหนัก ถ้าไม่แจกก็คงจะแบบโดนอีกละลอก มาเราสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนไว้เลือกธีม ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมี beast ตัวอื่นคู่กับตัวอื่นอีกแน่ๆเลย ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าตัวถัดไปน่าจะเพียวหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ ไม่ก็โพลีโบลี เพราะว่าตอนเนี้ยตัวที่กากสุดของ Ancient น่าจะเพียวกับโพลีโบลีแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อน ระบบ Awake ตอนแรกเราต้องการ ยี่สิบ เศษ เหมือนปลดล็อกตัวใหม่เป๊ะๆเลย แต่ว่าไปอ่านมาแล้ว ดาวถัดไปจะใช้น้อยลง ดาวสองแค่ สามสิบ เศษจาก สี่สิบแล้วเนี่ย เพราะว่ารอบนี้น่าจะปั้นดาวค่อนข้างง่าย แต่ว่ารอบเนี้ย คนที่มีดาร์กช็อกโก้ดาว Ancient ธรรมดาเนี่ยเยอะอยู่แล้วน่าจะได้เปรียบตรงที่ว่า status น่าจะมีพลังเยอะกว่า เพราะว่ามันเอาดาวเดิมมานับด้วย ในส่วนของพลัง อ่า ร้อยห้าสิบ การันตี ลดลงมาร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเราสุ่มนี้ก่อนละกัน rate ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถือว่าก็น้อย แต่ก็พอมีหวัง สุ่มไปเลย ดูกันไม่ออกเรียบร้อย กดไปกันต่อเลยครับ ผมน่าจะต้องไปหวังกับตู้ rate แหละ แต่เนี้ยถ้าแบบ Mythic File หรือไม่ก็คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ออกเลยก็ดีเหมือนกัน แต่ดูเหมือนมันจะยากกันนะ rate ยากๆ โอ้โห เกลือจัด แต่เหมือนคิมตัดนี้จะหาได้จากอีเวนต์ล้วนๆนะ ก็คือซื้อไม่ได้ครับ อ่าโอเค แล้วก็ผมเห็นตู้ธรรมดามี Mystic Flower เข้ามาแล้วนะครับ สามารถสุ่มหาได้แต่ rate ต่ำโคตรๆมา roll แรกครับเฮ้ย มาเลยไหมเนี่ย คือผมเชื่อในดวงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิด patch ที่แล้วได้การันตีเนี่ย patch ถัดไปมันจะได้เร็ว เออ ผมเชื่อว่าน่าจะมาไหม อ่ะรอดู อันนี้เอฟเฟกต์ปกติครับ ไม่ต่างไม่ต่าง ตัวแรกอะไร เฮ้ยเศษมาเลยสอง ตัวถัดมา มาเลยปะเนี่ย รอดูแสงครับเฮ้ย มาไหม อ่ามาละมังกรคู่ เฮ้ยมาเร็วว่าไงเนี่ยสองตัวแรก เอาจัด ไม่รู้ว่าทุกคนได้ง่ายเหมือนผมหรือเปล่าใครได้เร็วแค่ไหนลองคอมเมนต์ดูแต่ผมได้เป็นแบบตัวที่สองเลย โคตรเท่ แล้วจริงผมว่าเขาจะทำมาเป็น Ancient Plus มันก็ไม่แย่นะเพราะว่า Awake ไปมันก็แบบ มันก็เหมือนตัวใหม่แค่ว่าผู้เล่นเก่าจะได้เปรียบผู้เล่นใหม่ เพราะว่ามันใช้ดาวเดิมมารวมพลังด้วย ก็คือมีผลต่อแบบการปั้นตัว เพราะถ้ามาเป็นตัวใหม่เลยผู้เล่นใหม่อาจจะแบบสูสีหน่อย ผมคิดว่านั่นนะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ตัวเดิมไง Awakening มากด Awake ไปเลยครับ อ่า Awake ขาวดำหยินและหยาง รวมพลังกันเป็น ราชามังกรครับ มาแล้ว อ่าดาวที่สองใช้สามสิบเศษครับถือว่าไม่มากน่าจะหาได้อยู่ ผมน่าจะสุดสักสองดาวสามดาวนี่แหละถ้าดวงดีก็สามดาว ค่อยๆทำ quest สุ่มไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามัน น่าจะได้การันตีอยู่แล้วรอบเนี้ย เก็บแป๊บเดียว อ่าเดี๋ยวผมขอลองปั้นมา สักนิดหนึ่ง เราจะลองไป test กันนะว่าตัวมันดีขนาดไหน แต่ผมว่าน่าจะโหดอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะเล่นคู่กับธาตุมืดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเตรียมปั้น ตัว บาวชูก้าไว้เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าตัวธาตุมืดที่เก่งรองมาจากตัวเนี้ยน่าจะเป็นบาวชูก้า แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะทดลองปั้น ดาร์กโกโก้ด้วย อาจจะดีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปอ่านอีกทีครับ นี่ passive team มันก็ buff ธาตุมืด แต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าตัวเนี้ยต้องใส่ท็อปปิ้งอะไร ผมจะลองสองแบบนั้นไม่โจมตีก็ลดเสียหาย แต่อ่านแล้วแบบพลังธาตุมืดมันดูแรงๆจีจ๋าอยู่ นี่ ได้อยู่นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาโชว์เซต beta ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมลองไปหามาว่าเซตไหนดี นี่ damage แรงอยู่นะ ก็แรงมาพอกับเจ้าตัวเทพเจ้าสายฟ้าเลยครับ แรงอยู่แรงอยู่ เดี๋ยวผมน่าจะยัดบราวแบบนี้ เดี๋ยวลองเซตนี้ดูครับ เพราะผมเห็นว่าไอ้บาวชูก้าเนี่ยมี candy มันก็โกงอยู่นะ มันเน้นซอยธรรมดา ไม่เน้นแบบว่าซอยรัวๆแล้วพุ่งไปฟันละ เมื่อก่อนมันจะแบบว่าพุ่งฟันเบอร์ที่เดียว แต่นี้แบบเหมือนเน้นยิงให้โดนรัวๆ เพื่อที่จะทำ stack stack ธาตุมืดหรือสักอย่าง อ่า candy อยู่ที่สิบครับ อัพ เดี๋ยวผมอัพให้ตันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอ time skip ไปเลย อ่ะ ผมปั้นมาประมาณนึงละ เดี๋ยวค่อยขึ้นห้าดาวแล้วกันบาชูก้า เอาสี่ดาวไปก่อน มา ลองตีดูดิ นี่ เฮ้ย เอาอยู่นะ Mythic ฟาวผมก็หนึ่งดาวครับ ถือว่าโอเคอยู่ ไหนดู status นะครับ ตอนนี้บาชูก้าแรงเป็นอันดับหนึ่ง ไม่แปลกเท่าไหร่ เพราะผมปั้นบาวชูก้าแบบใส่ damage แบบสุดๆไปเลย ประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี ผมจะเล่นบาวชูก้าสายแบบ อ่า ตีแบบไม่ต้องเร็วมาก ไม่ชัวร์ว่าบาวชูก้า patch เนี้ยต้องปั้นยังไง โจมตีหรือความเร็วโจมตี โอ้โห โดนหนำกันนะเนี่ย ศึก Mythic ฟาวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปปั้น Mythic ฟาว cooldown สองวิมาครับ มันถึงจะโกงกว่านี้ อันนี้แบบผมขาดไปอีกนิดนึงอ่ะ อีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ มั้ง cool time มันถึงจะแบบ skill เปิดมาสองวิแรก แล้วมันจะโกงมากๆ นี่ ถ้า Mythic ฟาวเปิดก่อนน่าจะชิลแล้วครับ แต่ที่ผมดู โห ไม่ตายซะด้วย ศึก dark เราก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ ผมว่าต้องไปอัพของเพิ่มซะละ แต่ได้อยู่นี่ไง บาวชูก้าแบกครับ เดี๋ยวมาลองดู damage บาวชูก้าสิ อยู่ที่แปดล้าน เทพเจ้าสายฟ้าก็พอๆกัน โอเคนะ แต่ผมว่าต้องหาเซตที่มันเล่นดีกว่านี้หน่อย แต่ที่ผมดูนะ ก็คือใช้ลดเสียหายเนี่ย ไม่น่า work เท่าไหร่ รู้สึกว่าตีก็ไม่แรงมาก อึดก็ไม่ค่อยอึด ผมว่าผมเอาโจมตียัดไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมต้องไปเอาแบบเซตโจมตีแบบหนักๆไปเลย เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยมันได้ passive แบบค่อนข้างอึดอยู่แล้ว แล้วก็ มีพลังโจมตีค่อนข้างสูง เดี๋ยวเป็นว่าคลิปหน้าเรามาลองจัดเซต พี วี พี ให้ดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ